สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ประเทศไทยจากช่อง i-chet Channel วันนี้จะมารีวิวรถเรื่องด้านในครับ เกี่ยวกับจอที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วอะครับ จะมีทำ อี พี แยกก็คือเนี่ย คือจะมารีวิวจอตัวนี้ครับ อันนี้น้องชายของผมครับ
จอนี้นะครับมันจะเป็นจอที่ติดมาจากศูนย์ใช่ไหมครับแต่ว่าจะเป็นที่รถตัวท็อป
ใช่ เป็นรถตัวที่สูงกว่าตัวนี้ครับ
อ่า
ตัวนี้มันไม่มี
อ่า กับตัวนี้ไม่มีก็คือตัวนี้เฮียเขาซื้อมาติดแยกตัวเนี้ยว่าจออ่ะมันพิเศษกว่าตัวเดิม
ตัวมามาตรฐานยังไง ตัวตัวที่ติดรถเดิมๆมายังไงครับคือตอนนี้อันนี้ก็เป็นจอติดรถเหมือนกันแต่เป็นของอีกรุ่นหนึ่งซึ่งผมเอามาใส่เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่หลากหลายกว่า
อ่า อ่า ครับ เอ่อคนที่เขาเอาจอเดิมอย่างเงี้ยที่เขาซื้อตัวท็อปมาแล้วเอาจอเดิมมาไปติดจอ Android
อ่า
อ่าตามจอที่เขาขายที่มันรีวิวว่าดู YouTube ได้ดูอะไรได้แต่จริงๆแล้วจอเดิมมันก็สามารถดูได้ครับอ่าก็มันแตกต่างกับจอ Android ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ก็คืออ่า เดี๋ยวมาดูมาดูข้างในกันครับอ่า
อ่าโอเคครับ
ครับ มาอยู่ข้างในรถแล้ว ทีนี้จะมาเจาะลึกตัวนี้กันครับ เรื่องจอ อันเนี้ยครับ คือเป็นจอของ Revo อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวท็อปกว่านี้ ซึ่งตัวตอนเดียวอ่ะ มันจะมีวิทยุให้มาเหมือนกัน แต่จะไม่ไม่เป็นจออย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดู แล้วพอทีนี้ผมไปซื้อจอของตัวรุ่นท็อปกว่าครับมาใส่ แล้วผมก็ได้ทำการติดตั้งตัวกล่อง PSI ครับ PSI เป็น PSI S3 ตัวเนี้ยครับ
อ่า
เพื่อที่จะทำให้จอตัวเนี้ยมีความสามารถคล้ายๆกับจอ Android ที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับ คือไม่ต้องเปลี่ยนจอใช้จอเดิมแต่ว่าติดอุปกรณ์เพิ่มเข้าไป ให้มีความสามารถเทียบเท่ากับจอ Android ในท้องตลาด เกือบๆจะเหมือนเลยแหละครับ
ขอเสริมหน่อยครับเฮียก็คือรถในตัวท็อปมันจะมีในตัวท็อปไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วในรถตัวท็อปมันสามารถทำแบบนี้ได้ไหมครับถ้าไม่ใส่กล่อง PSI มันต่อ Wi-Fi ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นจอตัวถ้าเป็นในรถตัวท็อปถ้าเราไม่ใส่กล่องตัวเนี้ยเราก็จะทำได้แค่ฟังเพลงเล่นแผ่น แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยถึงจะเอาแผ่นหนังใส่เข้าไปเครื่องเล่นได้ก็จริง แต่ถ้ารถวิ่งอยู่ดูไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
มาตรฐานความปลอดภัยของทางโตโยต้าเขา
ครับอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันกันว่ามันเชื่อมต่อยังไงครับอันนี้อ่าหลังจากที่เป็นจอที่ติดกล่อง PSI ไปแล้ว
ครับผมก็ได้ทำการติดตั้งเจ้ากล่อง PSI ตัวนี้เข้าไป โดยการซื้อสายปลดล็อกหน้าจอของ Revo เนี่ยครับซึ่งมีขายใน Lazada หรือ Shopee ก็หาซื้อได้ครับ ก็ทำการติดตั้งสายตัวนี้เข้าไปเสร็จปั๊บ มันจะมีช่อง เอ วี in นะครับ ออกมาให้ใน
อันนี้เราเราต้อง search ว่าอะไรครับเฮียใน Shopee Lazada
search ใน Shopee Lazada ก็ search ว่าสายปลดล็อกจอ Revo ครับ มีเลย ก็แล้วแต่ราคาจะหาได้ครับ ผมซื้อมาก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาทเหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่าเขาหาไม่ได้อยากให้เฮียหาให้สั่งกับเฮีย
สั่ง
ก็ได้
สั่งได้ครับหาได้หาได้
อ่าโอเคครับ อ่า
แล้วก็เราก็ไปซื้อตัวกล่อง PSI ตัวนี้มามาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่น PSI S สาม เนี่ยครับ ใน Shopee Lazada ก็มีขายเหมือนกัน ก็ search เลย PSI S สาม มีสายตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น เอ วี อาร์ ซี เอ นะครับ ผม search ในในใน Shopee อะครับ มันจะมีก็คือเป็นสายสามเขี้ยว แล้วก็ออกเป็นสามสีก็คือแดงขาวเหลือง
เอ วี นี่เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมครับเฮีย
ไม่ใช่ครับของไทยนี่แหละครับ แล้วก็มีสายตัว power ตัวนี้ก็คือมันใช้สายเหมือนพวกสายชาร์จโนเกียรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยครับ มาใส่ก็นี่ติดเสร็จปั๊บ ผมก็เดินสวิตช์หนึ่งตัว ก็คือสวิตช์ตัวนี้ ที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเปิดกล่อง PSI อะครับ ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ เสร็จปั๊บตัวกล่องก็จะทำงาน แล้วเราก็มาเลือกโหมดที่วิทยุตัวนี้เป็น เอ วี เนี่ยครับ ภาพก็ขึ้นเลย ซึ่งกล่อง PSI ตัวเนี้ยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากการปล่อย hotspot จากมือถือของเรา
อ่าซึ่งเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ Android หรือ iOS
อ่า
อ่ามีการปล่อย hotspot ทุกรุ่นอยู่แล้ว
อ่า เสร็จพอปล่อยปล่อย hotspot เสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกที่กล่อง PSI ครับ ให้มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเรา โดยการกดปุ่มเมนู
สอบถามเลยครับถ้าสมมุติว่าเราไปจอดระหว่างรอแฟนทำผมอย่างเงี้ยแล้วเราไปต่อ Wi-Fi ร้านเขาอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ ต่อกับ Wi-Fi อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง hotspot อย่างเดียว
อ่า
ก็คือสามารถให้กล่องเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ก็ก็จบแล้วครับ พอเราจัดการต่อ hotspot กับกล่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ทีนี้เราไปโหลดแอปมาครับ ชื่อแอป S3 Hybrid ครับ อ่า เราก็ใช้แอป S3 Hybrid เนี่ย เพื่อเป็นการควบคุมกล่องอีกทีหนึ่งครับ คือกล่องเนี่ยจับสัญญาณ Wi-Fi เพื่อใช้อินเทอร์เน็ต เสร็จปั๊บการควบคุมกล่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทของมันนะครับ เราก็เก็บไปได้เลย แต่เราควบคุมผ่านแอปตัวนี้แทน คือมันสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนรีโมท มีมีทุกอย่างในรีโมทนะครับ ทีนี้เราต้องมาเชื่อมต่อบลูทูธกับกล่องอีกทีหนึ่งคือนี่เชื่อมต่อกับกล่องเข้าไปครับ เสร็จแล้วกล่องเราก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับระบบปฏิบัติการ Android ครับ สามารถดู Youtube ได้ ดูอินเทอร์เน็ตทีวีได้ หรือจะดูหนังที่เขามีให้ในกล่องอะครับ ดูได้ เราเริ่มจากอินเทอร์เน็ตทีวีก่อนแล้วกันครับ สามารถดูได้มีตั้งหลายช่องครับ
อ๋ออันนี้เราก็ดูเหมือนที่เราดูในทีวีได้เนาะ
ใช่
อ่าสมมุติว่าเราจะดูช่องยี่สิบสามแล้วกันครับ Workpoint อ่ะ
อ่ะ สมมติเราจะดูช่อง ยี่สิบสาม Workpoint นะครับ เราก็กดไปที่ Workpoint เนี่ยครับ ครับ แล้วก็รอมันทำงานนิดนึงครับ ภาพก็จะขึ้นมาที่จอ เสียงก็จะมีด้วย
อ่า
เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าแล้วก็แล้วก็อันนี้พวงมาลัยที่เขารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับอ่าก็เพิ่มเสียงจากตรงนี้ได้
อ่า
อ่าเนี่ยรีวิวอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
เนี่ยครับตัว multifunction เนี่ยครับ ที่เราพูดถึงไปในคลิปที่แล้วก็จะมีเนี่ยครับ ตัวเพิ่มเสียง ลดเสียง กดผ่านนี้ได้เลยครับ แล้วก็รับสายวางสายก็ได้ครับ ต่อมาเราจะดู Youtube นะครับ เราก็กดไปที่ Youtube ครับ อยากดูอะไรก็ search ครับนะครับ ก็ไปดูคลิปคลิปเก่าผมครับ ก็กดเรากด play ครับ ก็ขึ้นแล้วครับ ก็สามารถดูได้
ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเลย
อ่าสวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ประเทศไทยจากช่อง i-chet Channel นะครับ อ่าครับก็จะประมาณนี้
เอ่อวันนี้จะมารีวิวรถคันนี้ครับ Revo
ส่วน ลูกเล่นอื่นๆ
หัวเดี่ยวสี่คูณสี่ครับ
ของกล่องตัวนี้ครับ ก็ก็มีดูทีวีดู
เป็นรถปี
Youtube แล้วก็จะมีเนี่ยครับพวกหนังที่เขามีให้อยู่ในในแอปเนี่ยครับเราก็สามารถเลือกดูได้
สืบเนื่องมาจาก ที่เฮียเชษเขาเอารถไปขึ้นเขาระเบิดนะครับ แล้วก็มีคนมา
ก็ ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับจอ ส่วนตัวระบบ multifunction ที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วครับ เราก็จะใช้ได้ในโหมดอื่นๆ เช่น เราต่อบลูทูธปกตินะครับแรงในการฟังเพลงอย่างเงี้ยครับ เราก็กด เล่นเพลงใช่ไหมครับ สมมติเราเรากด จะเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือว่าเปลี่ยนเพลง
ลดให้หมดแล้ว
กดได้ ครับ ก็ตามนี้ ประมาณนี้ เปลี่ยนโหมดก็กดเปลี่ยนได้ครับเนี่ย เปลี่ยนโหมดไปโหมดอื่นๆ ได้ครับ
อย่างเราจะโทรศัพท์ระหว่างขับรถแต่เราไม่อยากถือมือถือ
ก็จะมีเนี่ยครับ ตัว กดโทรออกโทรเข้าโทรออกวางสายเนี่ยครับ ก็ผมตั้งรายการโปรดไว้ก็จะมีพ่อมีแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นี่โทรหาน้องชายผมก็ได้ครับ
อ่าก็คือกดที่จอได้เลยนะครับ
ใช่ครับ กดเสร็จปั๊บเรา
อ่า
กดโทร หรือจะกดวางสายก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลย ใช้งานได้ จริงทุกอย่างไม่ได้ว่าติดหลอกครับ แต่จะมีส่วนฝั่งเนี้ยครับที่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวจอไมค์ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนมาให้มันรองรับกับฝั่งนี้
อ่า
ปุ่มฝั่งนี้ไว้ควบคุมพวกจอไมค์ข้างในครับ
ครับก็คืออันนี้จะเป็นในอนาคตเนาะที่เขาจะทำอ่าก็คือทำให้มันสุดให้มันเหมือนตัวท็อปไปเลย
อ่าครับ อ่า
หลายคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่ซื้อตัวท็อปมา
เพราะว่าหัวเดี่ยวตัวนี้มีราคาเดียวครับ รถผมซื้อมาราคาหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
อ่า
ไม่มีไม่มีตัว low ไม่มีตัว top ไม่มีตัว high ตัว low อะไรเงี้ยครับ แล้วทำไมถึงเลือกใช้หัวเดี่ยว ผมว่าประโยชน์การใช้งานมันหลากหลายกว่า มันบรรทุกของได้เยอะ แล้วมันก็ยัง ผมไปไหนมาไหนส่วนใหญ่ผมยังไม่มีครอบครัวครับ ผมตัวคนเดียวเงี้ยผมก็จะไปคนเดียวก็ผมถือว่ารถมันก็ใช้งานสะดวกสบายดี ครับ
อ่า
เรื่องจอก็ประมาณนี้ครับ
แล้ว แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าแก๊งวัยรุ่นพวกเราอยากจะขึ้นรถไปด้วย
ก็นั่งกระบะครับ
อ่าโอเคครับ
<laughs> อ่าครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวจอแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ ถ้ามีท่านไหนสนใจหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเงี้ยครับ ก็ ดูใน description ครับ ทักมาใน ไลน์ก็ได้ครับ ผมยินดีตอบทุกคำถาม พวกของถ้าหาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับ ก็ทักมาสอบถามได้ครับ หรือจะสั่งจะอะไรก็ได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ผมช่อง i-chet Channel นะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับ และส่วนน้องชายผมครับ ช่อง Smileairsoft ตากล้องช่องพาไปเกมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ถ้าจะดูรถในเกมนะครับ อ่า ก็เข้าไปที่ช่องพาไปเกมนะครับ อ่า ถ้าอยากดูเกี่ยวกับพวกของเล่น อ่า ก็ช่องผม อ่า ถ้าเป็นรถจริงๆนะครับอ่ารถในจริงกับรถในเกมก็
อ่า
อ่า ช่อง i-chet เลยครับ อ่า ก็โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งข้างๆนี้กันด้วยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วขอบคุณคร
สัวัสดีครับ
บ